ยู แปดห้าเนาะเราได้อันดับที่เท่าไหร่เอ่ยของศิลป์คำนวณ
อันดับหนึ่ง
ได้อันดับที่สี่ของวิทย์คณิต
เตรียมอุดมสายศิลป์คำนวณ
สอบติดเตรียมอุดมสายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ค่ะ
ที่หนึ่งสายวิทย์คณิต
อันดับหนึ่ง
โอ้อันดับหนึ่ง
ติดโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสายศิลป์คำนวณได้อันดับที่สาม
ที ยู แปดสิบห้าได้อันดับที่สี่ของวิทย์คณิต
สายศิลป์คำนวณค่ะได้ลำดับที่สี่นะคะ
ติดเตรียมอุดมสายศิลป์คำนวณลำดับที่เจ็ดค่ะ
ติดโรงเรียนหอวังห้องกิฟเต็ดค่ะสายวิทย์คณิตค่ะ
ติดจุฬาภรณ์ปทุมธานีสายวิทย์คณิต
สอบติดเตรียมสายศิลป์คำนวณ
สอบได้เตรียมอุดมสายวิทย์คณิต
เตรียมอุดมวิทย์คณิต
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะสายวิทย์คณิต
ติดโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสายวิทย์คณิต
สอบติดโรงเรียนเตรียมอุดมสายวิทย์คณิตทั้งคู่เลยครับ
ชอบที่แบบว่ามีระบบ clear แล้วก็ online solution
OnDemand มีระบบที่สามารถเรียนได้ทุกที่เรียนได้ทุกเวลาค่ะ
สอนให้เราเข้าใจอะครับเราเข้าใจที่มาที่ไปเราเข้าใจ concept ไม่ใช่แค่จำอย่างเดียวครับ
ชอบการจัดระบบการเรียนแล้วก็รูปแบบหนังสือที่อ่านง่ายค่ะ
ที่เขา entertain ทำให้รู้สึกว่าอยากเรียนตลอดเวลา
เนื้อหาครบมาก โจทย์ก็ดีมาก พี่เขาก็เก็งข้อสอบที่มันตรงมาก
คอร์สมีการวางเป็นระบบมากๆไม่ว่าจะเป็นมอต้นควรจะเรียนอะไรคอร์สอะไรมีคอร์สทำโจทย์แยกเป็นสัดส่วนได้ดีมากๆเลย
ขอให้น้องๆทุกคนนะคะทำให้เต็มที่ดูที่เป้าหมายของตัวเองว่าอยากไปถึงจุดไหนแล้วก็พยายามฝึกฝนแล้วก็มีวินัยมากๆกับตัวเองค่ะ
พี่เชื่อมั่นในศักยภาพของน้องๆทุกคนอยู่แล้วครับถ้าสมมติว่าน้องๆตั้งใจเนี่ยบอกเลยว่าเตรียมอุดมเนี่ยไม่ใช่ฝันที่ไกลหรอก
อยากจะให้ตั้งใจแล้วก็มีวินัยกับตัวเองให้มากๆค่ะวางแผนไปเลยว่าวันนี้จะทำอะไรบ้างแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะในแต่ละวัน
ถ้าคิดว่าเราทำได้เราก็ทำได้ค่ะมั่นใจในตัวเองเข้าไว้สู้ๆนะคะ